ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ช่อง มณีแทรกเตอร์ รถไถถูกๆครับ ก็ขอสวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องอยู่ ถ้าเกิดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้มารีวิวรถไถ รุ่น Kubota แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดของ Kubota นะครับ เติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ก็คือใบมีดหน้านะครับ แล้วก็ผานเป็นผานห้านะครับ ใหม่นะครับของสยามสโตล่านะครับ ก็เกรดเท่ากับพวก ซี เอ็ม ที หรือของตาช้างเลยนะครับผมเป็นของใหม่ติดตั้งให้ครับ ราคารถและอุปกรณ์นะครับอยู่ที่ อ่า สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ ได้รถเหมือนใหม่นะครับ รถ รถคันนี้ชั่วโมงใช้งานจริงอยู่ไม่ถึง เอ่อ ประมาณร้อยกว่าชั่วโมงเองนะครับผม ก็เหมือนได้รถใหม่ทั้งคันครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ ตอนนี้กำลังฉีดน้ำอยู่ ตัวกระทะตัวยางนี่ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็เนื่องจากรถยังสภาพใหม่มากๆนะครับ นี่คือสีเดิมเขานะครับ ท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์ไม่ต้องห่วงครับ รถร้อยชั่วโมงครับ สี marker ครับ อยู่ทุกอันนะครับ แป๊บไฮดรอลิกสวยๆนะครับ ยางหน้าก็อยู่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ยางหน้ากระทะล้อเดิมนะครับ ติดตั้งการ์ด กันชนนะครับ จากโรงงานเนาะ ใหม่จริงครับรถคันนี้ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ ประหยัดเงินดีกว่าไปออกของไปไปออกรถใหม่นะครับผม ล้อหน้าซ้ายก็อยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เพราะว่ารถใหม่สภาพ น็อตเนิร์ดยึดยึดใบมีดนะครับ ดู พวก ปลั๊กไฟอะไรฮะ สีมาร์กอยู่ทุกจุดเลยครับ หน้าจงหน้าจอ รถ สวยครับ สติกเกอร์นี่คือเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ ยางหลังก็ให้อยู่ที่ อ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม รถคันนี้สวยเหมือนใหม่ครับ สวยเหมือนใหม่เลยครับ ก็เป็นรถออกมือหนึ่งมานะครับผม ออกมือหนึ่งจาก คูโบต้าปิตินะครับ ของสว่างแดนดินนะครับ แอดก็มารีวิวให้ชมครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับ ชมรถตัวจริงได้ที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับ สำหรับรถคันนี้ขออนุญาตครับ ไม่รีวิวขับเนาะเนื่องจากรถเพิ่งล้างนะครับ แล้วก็ รถใหม่จริงครับ ใหม่แบบมากๆนะครับ ก็ รถร้อยชั่วโมงครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ ถ้าใครอยากได้ก็สนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ อ่าแอดคิดว่ารถคันนี้น่าจะ ถูกที่สุดแล้วครับผม ในคลาสเดียวกันในรุ่นเดียวกันครับ น่าจะถูกที่สุดละ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ก็ มีใบมีดหน้ากับผานหลังเป็นผานใหม่นะครับผม ส่วนโรตารี่ครับ ใครอยากได้ก็ มีโรตารี่มือสองราคา สองหมื่น กว่าบาทที่ร้านก็มีนะครับ หรือจะต่อรองคุยราคาอยากจะได้โรตารี่ใหม่ก็มาคุยกับที่ร้านเราครับ ร้านเรามีโรตารี่ใหม่ครับ วันนี้ แอดมารีวิวสั้นๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอาจจะห่างหายไปไปไปมาๆเนื่องจากแอดต้องส่งอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ร้านเรามีค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องส่งอุปกรณ์ทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวก็จะไปราชบุรีต่อ โอเคครับผมวันนี้มาแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ยังไงฝาก น้อง สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี น้องใหม่ๆ คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่งทั่วไทยนะครับผมเก็บเงินปลายทางได้เลยคันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ